อันนี้บ่แม่นเขาเลี้ยงควายเด้พี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้พี่น้องนี่คอกที่เขาซื้อไว้แล้วนี่ เขาซื้อเขาก็เตรียม เอาขึ้นรถออก โอ้ยแหลนได้มื้อนี้พี่น้องครับแหน่นเลยมื้อนี้ตลาดบ้านยางวารินครับมื้อนี้ ตลาดควายบ้านยางวารินพี่น้องครับ ควายหลายมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งสิถามไปจักหน่อยนึงครับผม มื้อนี้ควายหลายหน่อยเนาะ
ไอ้
อู้หลายแฮงมื้อนี้แหมเขาซื้อควายหยังมื้อนี้ เนื้อ
ก็ถือจะค่อยเถอะคือเอามัน
เถอคือเก่าแม่นบ่ เวียดมันเข้ายัง
เอาอยู่
โอ้มาแล้วเนาะกลับมาเนาะ เดี๋ยวถามมันให้จักหน่อยครับพี่น้องครับ
ทำกันนะจึงเป็นจะขาย
<coughs> ตัวนี้เนาะ เอาไปได้แล้วพอ เป็นเนื้อเนาะตีเป็นเนื้อเนาะ
ที่เป็นเลี้ยงนั่นล่ะ
เลี้ยงเนาะ
เลี้ยงก็ได้
หลายปานใดตัวนี้
40,000สิขาย
เดี๋ยวนะรถเข้ามารถมา มองขายได้เท่าไหร่40,000ก่อน
40,000
สูงเมตร40ได้เด้เนาะนี่ มื้อนี้เวียดเขาบ่อ้าย เขาเนาะ40,000แล้วตัวนี้เด้อ รถนี่ครับ คือมาสวยแต่ว่ารถคันนี้วะ ตัวนี้ตีไปเลี้ยงก็ได้โอ้ยแต่ว่าเล็บเงืองพี่น้องเด้อพุ่นนะ เอา น่าจะเป็นเนื้อได้อ้ายเนาะสัตว์เป็นงควายเลี้ยงเนาะเป็นเนื้อไปติ40,000เนี่ยพี่น้องเพิ่นฮ้องไป โอ้หลายแห่งมื้อนี้พี่น้องพุ่นนะ อุ้ยมื้อนี้ฝุ่นไงกลุ่มอยู่แล้วพี่น้องครับตลาดควายมื้อนี้ หนาวหนาวหนาว40,000กว่า พวกตัวน้อยเขาซื้อกันบ่มื้อนี้
ฮะ
พวกควายน้อยเขาซื้อบ่
ซื้ออยู่
ตัวแม่บ่
เถอะ
ตัวเถิกน้อยๆแม่นบ่ ตะกร้อน้อยเพิ่นพวกควายตะกร้อน้อยตัวนี้40,000เอาใส่เลขมาพี่
ฮะ
ใส่เลขโทรศัพท์ใหม่ผมเนี่ยมีบ่
เรื่องโทรศัพท์นี่สงสัยเด้อบันจื้อบ่ได้มั้ง
จื่อบ่ได้เนาะประมาณนี้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวขายในสนามนี่แหละอ้ายนะ มาทางไหนเนี่ยควายนี่
ฮะ
มาทางไหน
น้องกินเพนครับ
น้องกินเพี้ยนครับอุบลเท่านี้แหละครับ โอ้ยหลายอย่างพี่น้องคนนี้ครับ เบิ่ง เบิ่งบางอย่างเบิ่งก่อน
ขาย ซื้อกล้วยจอยบ่ได้ขาย
เป็นยังไงคือบ่ได้ขายล่ะ แม่ลูก
ไปคนไหนก็จอย
เท่าไหร่พี่ แม่ลูกแม่ลูกบ่
โอ้ยแกน
แม่ลูก โอ้ลูกสร้างอุดรบ่ เดี๋ยวเอาพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อควายงามหน่อยตัวนี้ แม่ ลูกสร้างอุดรนี่เลยครับ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตะกร้อน้อยครับพี่น้องภาษาเหนือเลยตะกร้อน้อยเด้อตะกร้อน้อยตัวนี้อุ้ยตัวนี้สร้างอุดรมึงเจอแล้วครับขาเป็นยื่นต้องนิ่งเลยนะ มื้อนี้เปิดควายก่อนพี่น้องครับปกติผมจะเปิดงัวเด้อ ครับ เอา สวยๆตัวนี้สร้างอุดรนี่ จะได้จักเดือนแล้วนี่ลูกเราเนี่ย ฮะ3 เดือนกว่าเนาะ นี่แม่เพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ
แม่สูง140บวก
แม่40บวกบวกขาดำเลี้ยงหน่อยหนึงเนาะ
ครับ
เล็บเบิ่งเล็บเรา
เรียบดีครับ
เล็บดีพี่น้องครับ อ่างบวกใจเลยพี่น้องครับหางก็ยาวเด้อ หางยาวปากใหญ่บ่ครับมึงแกะปากได้ไหม ปากใหญ่นี่กินหญ้าเก่งไปนี่เออเบิ่งยังไง โอ้เสียงบักกระดองมาแล้วเว้ย เบิ่งเบิ่งลูกก่อน ลูกสร้างอุดรหน่อยเด้อพี่น้องครับเห็นแล้วก็ สวยสวยๆลูกตัวใดของเราเนาะนั่น
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองของแม่นี่เนาะ
ครับ
สูง140บวกๆได้พี่น้องตัวนี้สร้างอุดรหน่อยเบิ่งนี้ไปเบิ่งลูกก่อน ยังหนาวอยู่พี่น้องเบิ่งรถจากรถ <coughs> ว้าลูกสร้างอุดรอุ้ย พอเอาอยู่เรียบแล้วมา ห้องไว้เท่าไหร่52ครับพี่น้องห้อง52ตอนเอาครับ52ตอนเอาเด้อ เอาพอเอาอยู่พี่น้องครับพอเอาไปเลี้ยงอยู่ มื้อนี้ตลาดงัวไอ้ตลาดงัวควายวารินบ้านยางหลายแห่งพี่น้องเขาหลายมื้อนี้เขา หลายผิดสังเกตมื้อนี้ ครับถึงมาฮอดครับ ที่เราใส่เลขให้ไอ้ ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้พี่
093
093
505
505
3659ครับ
3659ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
สร้างอุดรหน่อย ไปพี่น้องเขาไปเบิ่งตลาดวัวก่อน ปึ๊บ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  โอ้ลายพี่หนึ่งเขาเต็มพื้นที่เลยมื้อนี้ เดี๋ยวจะออกมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อผมไปเบิ่งงัวก่อนนะ แม่ลูกนี่เพิ่นซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ23,000ลูกเป็นตัวแม่ไอ้ลูกเป็นตัวผู้ ตะกร้อหน่อยภาคทางภาคเหนือคือตะกร้อหน่อยงัวหน่อย23,000ซ้ำนี่ งัวผู้หลายโอ้หุ่นเจ้าของอยู่พุ่น
คุณละครับตามทางผม
ใส่ตัวใดพอ33,000ตัวใดตัวนี้บ่
สองตัวเลยครับ
สองตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้ถึงปียังพอ
นะ
ถึงปีกว่าแล้วมั้ง ค่อยหน่อยตัวนี้
ปี2 เดือน
ปี2 เดือน ถึกสามเท่าไหร่ก็ตัวละหมื่นถึงหมื่นกว่าบาทบ่ถึงไหน
32,000ก็สิตัวละ16,000
16,000เด้อตะกร้อน้อยครับพี่น้องสองโต <coughs> ตัวนี้เม็ด20กว่าๆเอ้ยเม็ด30ตัวนี้อาจจะเป็นนมแน่ล่ะแต่ตัวนี้ตะกร้อน้อยเด้อนี่ ตัวละหมื่น32,000ก็แสดงตัวละหมื่น16,000 16,000เนาะ
ครับ
16,000เอามาจากตัวมันนี่พอ
สองตัว
สองตัวเพราะท่านได้ขายเลยบ่ นี่ก็มาถามมันเนี่ยบ่นี่ ถามแต่ว่ามันให้ราคาบ่ได้เนาะ
ถามอยู่ตอนก็ห้องหลายตะกี้ คู่นี่ห้อง 37,000
โอ้ ตัวนี้ลดมาเลย32,000แล้ว
แม่น
เดี๋ยวเริ่มออกแล้วพี่น้องน้อยเริ่มบ่รั่วมาที่เราใส่เลขไหมผมเนี่ยพ่อโทรศัพท์พ่อ
063
063
996
996
0459
0459 16,000พี่น้องต้นละ16,000
เดี๋ยวเราตัวเดียวนี่
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้องผู้มาตลาดนัด ที่เคารพ ผมสสชูวิทย์พิทักษ์พันธ์เคารพนะครับ
ได้ขายแล้ววะเนี่ยได้ขายแล้วพ่อเนี่ย
กามา สื่อมั่ว
คุณขายอะไรไปไหน
ข่าว มือ
ฮะ
นะครับคณะ คนจีน จะมาประชุม
ฟังฟังฟัง
เพื่อจะซื้อมั่ว
เออ
ไปเมืองจีนปีละ600,000 โต
เอ้าข่าวดี
นะครับ
หมื่นหมื่นหมื่น ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้ค่ะ
ตัวเดียวนี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้นี่เพิ่นซื้อได้อพี่น้องซ้ำนี่พี่น้องพอดีเมื่อกี้เห็นพ่อสุวิทย์เรามาโฆษณากันเลยครับไปถ่ายเราแป๊บนึงขอถ่ายเราตัวนี้10,500บ่
แม่นค่ะ
อุ้ยงามงามตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ค่ะ
ซ้ำนี่พี่น้อง10,500เห็นบ่11,500
14,000
หมอ14,500ซ้ำนี่
ไปปากคุณไหว
เรียบมีชาติคู่แน่ตัวนี้
มาโจเฟอร์
ไป
ลูก
หาโจเฟอร์รถครับ
นั่น
ผู้ว่าเสียไปปากคุณไหว
มาอยู่ อ๋อพี่น้องครับสำหรับการถ่ายทำคลิปงัวของโชคดีทุกตัวแลนด์คลิปควายมือนี้กะขออนุญาตกราบลาพี่น้องครับมันสวยมากแล้วมันก็ห่อนแดดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ข่าวดีเมื่อกี้กับคุณพ่อสุวิทย์เราบอกว่า ล็อตแรกเขาจะเอาเข้ามัน เดี๋ยวผมสิบอกรายละเอียดทีนึงครับผมหลาย มือนี่ผู้นำ ไอ้พ่อค้าจากประเทศจีนสิอยู่มาทำเนียบรัฐบาลมาเซ็นสัญญากับนายกนำเข้า หลายแสนตัวพี่น้องครับผม เอา ขอบคุณหลายที่ครับรับชมครับผมเจอกันไหมครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม